สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับตรีโกณทางศาสนศาสตร์นะตรีโกณก็คือสามเหลี่ยมข้อที่5และข้อที่6ของ2พงศาวดารบทที่20นะครับ เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ และเยโฮชาฟัตยืนประทับอยู่ในที่ประชุมของยูดาห์และเยรูซาเล็ม ในพระนิเวศของพระเจ้า ข้างหน้าลานใหม่และตรัสทูลว่า ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์มิได้เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์หรือ นี่คือ คำตรัสทูลหมายถึงอะไรครับหมายถึงคำอธิษฐานนะครับ คำอธิษฐานเนี่ยคือการพูดคุยกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์มิได้เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์หรือ การอ้างอิงถึงพระเจ้าของเยโฮชาฟัตเนี่ย ท่านอ้างอิงถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่มีต่อใครครับต่อบรรพชนหรือบรรพบุรุษ ของเขา นะครับสำหรับพวกเรานะครับที่มีบรรพชนคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับเป็นคริสเตียน เป็นบิดาแห่งความเชื่อของพวกเรา เป็นผู้ที่ถ่ายทอดความเชื่อส่งต่อความเชื่อสืบสาน นะความศรัทธาที่มีมาถึงชีวิตของเรา สิ่งเหล่านั้นฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของคริสเตียนเราในทุกวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเผยแพร่ศาสนาหรือการส่งต่อสืบสานความศรัทธานี่นะครับสืบสานมาจากใครครับจากพ่อแม่จากครอบครัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก ทำให้โยโฮชาฟัตเนี่ยคิดถึงแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและทรงรักบรรพชนของเขา นะครับทรงรักบรรพบุรุษของเขา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหนึ่งช่องทางนะครับหนึ่งช่องทางในการที่คนคนนั้นเนี่ยจะเข้ามาพึ่งพาพระเจ้า แต่สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนมาก่อนนะครับ เราอาจจะไม่มีญาติพี่น้องโดยตรงสายตรง แต่เราก็มีบรรพบุรุษแห่งความเชื่อเหมือนกัน คือใครครับ ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับพี่เลี้ยงของเราซึ่งเป็นตัวอย่างในคริสตจักร ที่เราอยู่ ฉะนั้นตรงนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เราเองนั้นจะต้อง มองชีวิตของกันและกัน นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆด้วย เพราะชีวิตของเราจึงไม่ใช่เป็นชีวิตที่โดดเดี่ยวนะครับแต่เป็นชีวิตที่พระเจ้าได้ใช้ให้เรานะครับพระเจ้าวางเราไว้อยู่ในคริสตจักรของพระองค์ที่นี่เพื่อที่เราจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง นะครับเป็นต้นแบบของการที่เราจะมีชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้านะครับเหมือนอย่างที่เยโฮชาฟัตเขาอธิษฐาน นะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับคำถาม ที่ท่านอธิษฐานเนี่ยนะฮะน่าสนใจมากครับ นะ ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพงหลายพระองค์มิได้เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์หรือ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์หรือ คำถามเนี่ยซึ่งเป็นคำอธิษฐานเนี่ย กำลัง พูดออกมาในเชิงไหนครับ เชิงต่อว่าต่อขาน หรือว่าเชิง confirm นะครับเชิง confirmation ก็คือ ยืนยัน ด้วยคำถาม นะครับโดยปกตินะครับเวลาคนที่ พระเจ้ากำลังเรียกใช้เนี่ยหรือพระเจ้ากำลังให้เขามีโอกาสกลับใจใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ พระเจ้า ได้ใช้คำถาม ตั้งแต่อาดัมเอวาแล้วนะครับอาดัมเอวาทำบาปใช่ไหมครับพระเจ้าก็ถามคือเขาหลบ เขาหลบเนี่ยและเขาก็ หายไปในสวนในต้นไม้นะท่ามกลาง สุมทุมพุ่มไม้พระเจ้าก็ตามหาเขา แล้วพระเจ้าก็ถามว่าอาดัมเอ๋ยเจ้าอยู่ที่ไหน นะฮะ เวลาอ่านแล้วเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม พระเจ้าถึงถามอย่างนี้ ทั้งที่พระเจ้าเนี่ยไม่มี สิ่งใดที่พระองค์ไม่รู้ ทำไมพระเจ้าถึงได้ถามคำถามเหล่านี้และอีกหลายๆที่นะครับอย่างโมเสสนะฮะโมเสสเนี่ยเวลาพระเจ้าเรียกเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมในการรับใช้พระเจ้าเขาไม่พร้อมในการนำชนชาติอิสราเอล พระเจ้าก็ถามว่าในมือของเจ้าเนี่ยมีอะไร และโมเสสก็บอกมีไม้เท้าใช่ไหมฮะ คำถามที่มาจากพระเจ้าเนี่ย มักจะเป็นคำถามที่ทำให้เราเนี่ย ตระหนักรู้ถึงสถานภาพของตัวเอง ตระหนักรู้ถึงความอ่อนด้อย เราต้องถ่อมใจเราต้องกลับใจใหม่เราต้องสารภาพเนี่ยครับคือสิ่งที่เป็นสาเหตุหรือที่มานะครับของคำถามที่พระเจ้าถามเรา เยโฮชาฟัตนี่นะครับ ท่านก็ใช้ วิธีการเนี่ยครับ ถาม ในขณะที่ท่านอธิษฐานทูลขอพระเจ้าเนี่ย ท่านก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการอธิษฐานนะครับ มีประโยชน์ที่เราเห็นจากตรงนี้เนี่ย ถ้าพูดตามศัพท์วัยรุ่นก็สองเด้ง สองเด้ง อธิษฐานเนี่ยคือการที่เราสามารถที่จะทูลกับพระเจ้าได้ ในเวลาเดียวกันเนี่ยคำถามที่เราใช้นะฮะ มันก็จะเป็นคำถามที่เราจะพูดกับตัวเอง นักจิตวิทยาเนี่ยนะครับได้ให้ ข้อสังเกต เกี่ยวกับการอธิษฐานของคริสเตียน ว่า พวกเนี้ยเขา self talk self talk ก็คือว่าเขาพูดกับตัวเองเขา self talk ก็คือพูดกับตัวเองไม่มีพระเจ้าหรอกนะครับพวกนักจิตวิทยาที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่มีพระเจ้าหรอกไปพูดอะไรกับพระเจ้าไม่ใช่คุณอุปโลกอะไรขึ้นมาแล้วก็คุณกำลังพูดกับตัวเองมากกว่า และคำอธิษฐานของคุณเนี่ยมันก็จะเล้าโลมใจของตัวเองนะจะให้กำลังใจตัวเองเหมือนกับเรากำลังมีสองคนคุยกันในตัวเรานะฮะ ตรงนี้เราเห็นในพระธรรมสดุดีนะครับเห็นชัดเจนมาก จิตใจข้าพเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ เคยอ่านเจอไหมครับ จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ อันนั้นคือ self talk แต่พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับไม่ได้ self talk อย่างเดียว พระคัมภีร์ตอนนี้เขากำลังพูด ถามพระเจ้าครับ ถามพระเจ้าเพื่ออะไรครับพระองค์มิได้เป็น จุดจุดจุดหรือ พระองค์ไม่ได้เป็นจุดจุดจุดหรือ นะครับแสดงว่าอะไรครับผมจะให้เวลาพี่น้องได้มีโอกาสอ่านนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า are you not พระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนี้เหรอพระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหรอ อันนี้ เราน่าจะเลียนแบบคำอธิษฐานของพวกเขานะครับ นะ พระองค์กำลังถามพระเจ้าว่าหมายถึงกษัตริย์เยโฮชาฟัตนะครับกำลังถามพระเจ้าว่าพระองค์ไม่ได้เป็นองค์อธิปไตยหรือพระองค์มิได้เป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่หรือ ซึ่งคำตอบมันชัดเจนในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องถามก็ได้ใช่ไหมครับแต่ทำไมถึงต้องถาม คำถามเนี่ยมันเป็นการย้ำเน้นถึงความศรัทธาความเชื่อครับ ความเชื่อที่เกิดจากสิ่งที่เราสะสมมาในอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสำคัญมากนะครับอะไรที่เป็นการสะสมพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเราเรียนอย่างนี้นะฮะเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะแรกๆเราอาจจะไม่เข้าใจ การที่คนคนหนึ่งนะครับ <coughs> สะสมพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ครับที่ผมชอบผมว่าใช้คำว่า สะสมเสบียงไว้เลี้ยงตัว เก็บเสบียงไว้เลี้ยงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้ามาถึงพระวจนะของพระเจ้านะครับแล้วเราได้ฟังได้ยินคำอธิบายต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเสบียงไว้เลี้ยงตัวว่าอีกหน่อยนี่นะเราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้ เนี่ยครับคือเป็นตัวชี้วัดครับว่าเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีปัญหา เขาจะคิดถึงใครก่อน นะความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหนความอุปถัมภ์ของพระเจ้ามาจากพระเจ้าพระเยโฮวาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนี่คือสิ่งที่ดาวิดคิดตลอดเวลา ความช่วยเหลือของพระเจ้าเนี่ยมาจากพระเจ้าความช่วยเหลือของเขานะครับมาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดถึงการพึ่งพาพระเจ้าในชีวิตของพวกเรา นะครับว่า เวลาที่มันมีปัญหาเวลาที่เราจะเลือกเนี่ย เราคิดถึงพระเจ้าพระเจ้ามาก่อนหรือเปล่าเราคิดถึงพระเจ้าบ่อยแค่ไหนที่ว่า เราคิดถึงอะไรก่อนเราคิดถึงพระเจ้าบ่อยแค่ไหนเราคิดให้พระเจ้ามาก่อนหรือเปล่าหรือในหลายๆ alternative หรือใน choice ของเราเนี่ยฮะ อะไรที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าอะไรที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้ากันแน่ หลายครั้งนะครับเราต้องยอมรับว่าเราอาจจะต้องปฏิเสธตัวเอง ปฏิเสธสิ่งที่เราเรียนรู้ปฏิเสธประสบการณ์ที่เราสั่งสมมา แล้ว เราเห็นว่าเนี่ยคือน้ำพระทัยของพระเจ้านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าเราก็ต้องตัดสินใจแบบนั้นแต่มันไม่ใช่ว่า เกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ยหมายความว่าคือเอาละ ต่อไปนี้นะครับพอได้ยินอาจารย์สอนแบบนี้ต่อไปนี้ฉันจะนั่นละไม่ใช่ครับมันเกิดจากการสะสม ครับจากข้อที่เราได้อ่านไปแล้วนะฮะ ข้าแต่พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษ นั่นคือการเก็บสะสม ความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่มีต่อบรรพบุรุษของเขาก็คือกษัตริย์ดาวิดนะอับราฮัมอิสอัคยาโคบ ต่างๆเหล่านี้ครับทำให้เยโฮชาฟัตเนี่ยเป็น กษัตริย์ นะครับได้จนจบจนทั้งวันนั้นนะครับที่เขาอธิษฐานแบบนั้น นะครับแน่นอนนะครับเยโฮชาฟัตจงใจกล่าวเป็นคำถามเชิงโวหารและคำตอบก็ชัดเจนอยู่ในตัวแล้วว่าแน่นอนพระเจ้าเป็นไงฮะพระเจ้าเป็นผู้ที่ ทรงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยสูงสุดเป็นผู้ที่ in control นะครับตรงนี้ครับ ทำให้เราได้รับการเรียนรู้บทเรียนในวันนี้ใหญ่ๆเลยนะครับว่า เมื่อเราเผชิญหน้ากับวิกฤตเมื่อเราเผชิญหน้ากับปัญหาอย่าวิ่งวุ่นพยายามแก้ปัญหาระดับองค์กร หรือภายในครอบครัวเพราะทางออกดังกล่าวหากหาได้ก็เพียงแต่แก้ปัญหาได้ชั่วคราวเขากำลังแอพพลายอยู่นะการนำไปใช้ตรงนี้ว่า อย่าวิ่งวุ่นแก้ปัญหาระดับองค์กรหรือภายในครอบครัวแต่ให้แก้ปัญหา ตัวเองก่อนครับ ตัวเองก่อนนะฮะสิ่งแรกที่เราควรทำคือจัดการกับด้านจิตวิญญาณก่อน เพราะจิตวิญญาณเนี่ยเป็นรากเหง้าของปัญหาทุกอย่างเลย ถ้ามีปัญหาใดขอให้พิจารณา3แง่มุม3แง่มุมอันนี้นี่ผมขอใช้คำว่าตรีโกณทางด้านศาสนศาสตร์นะครับ ตรีโกณทางด้านศาสนศาสตร์เนี่ยคือ3มุมนะครับ1คืออะไรครับ1คือแง่จิตวิญญาณ2คือแง่ส่วนตัว3คือแง่ระบบ เวลาที่เรามีปัญหานะครับ เรามักจะ คิดในเชิง ระบบก่อนเสมอถูกต้องไหมครับ ระบบ นะครับระบบ แต่ที่นี่เขากำลังบอกว่า ให้ reverse process นี้ ว่า เวลามีปัญหานะครับ ให้เรา นิ่งแล้วก็จัดการกับจิตวิญญาณของเราก่อนเสมอ ท้าทายความคิดไหมครับ สิ่งแรกที่เราควรทำคือจัดการด้านจิตวิญญาณก่อนแทนที่จะจดจ่อด้านส่วนตัวหรือด้านที่เกี่ยวกับระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าระบบแก้ง่ายไหม ระบบเนี่ยแก้ง่ายที่สุดนะครับ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่แก้ที่ระบบก่อน คำตอบคือการแก้ที่ระบบเนี่ยไม่ยั่งยืนต้องแก้ที่คนก่อนใช่ไหมครับต้องแก้ที่จิตวิญญาณของคนก่อนว่าจิตวิญญาณของเขาเนี่ยหากมันไปไม่ได้การที่เราต้องจัดการกับจิตวิญญาณก่อนนะเป็นคำแนะนำที่อาจารย์เอ็ดมันชานเนี่ยนะครับเขียนไว้กับทีมศิษยาภิบาลของเขา และท่านย้ำเน้นว่าสิ่งนี้จะเป็นกุญแจในการช่วยปลดล็อกปัญหาใดๆก็ตามของคริสตจักรที่พวกเขาต้องเผชิญครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพหลายได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพหลายในวันนี้ในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วย กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ตั้งค่ายรอบเนินแห่งความสว่างทหารคริสเตียนเข้าแถว รีบทำสงครามยามก่อนค่ำคืนเมื่อฟ้ายังมีแสงแพรว สู้ศึกเบื้องล่างทำกลางหุบเขาเราสู้กันอย่างเต็มที่ ความเชื่อนั้นเป็นรากฐานแห่งชัยคือชัยชนะโลกี ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา ธงของพระเยซูคือความรักพระแสงคือพระคัมภีร์ เราเดินตามสิทธชนเบื้องบนโห่ร้องด้วยใจยินดี ความเชื่อเปรียบดังพายุแรงกล้าพัดมาศัตรูต้องหนี ความเชื่อซึ่งได้ชนะความตายเป็นโลกกำบังชีวิต ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา เรามีศัตรูรออยู่รอบข้างประดังเข้ามาเป็นแถว สนุกสนานสำราญโลกมีอย่าได้ใหญ่ดีรวมแนว ความรอดเป็นหมวกสวมไว้ให้ดีเรามีความจริงคาดเอว โลกนี้สะท้านหวั่นไหวเพราะเรามีชัยชนะโลกแล้ว ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา หากเรามีชัยมารายเราได้สวมเสื้อสีขาวอย่างดี และทรงปราณีรับเราต่อหน้าบรรดาชาวฟ้าเรืองสี จิตใจของเราเปี่ยมล้นยินดีด้วยแสงแห่งพระราศี ด้วยฤทธิ์พระคริสต์เราจึงปราบมารซึ่งคอยรังควานภายดี ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา